ขอเรียนเชิญท่าน วุฒิพงศ์ พงศ์สุวรรณครับเชิญครับ
เรียนท่านประธาน วุฒิสภาครับท่านสมาชิกทุกท่านครับผมวุฒิพงศ์ พงศ์สุวรรณนะครับ ด้วย ความเคารพนะครับเพราะบางเรื่องเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเลื่อนกันบ่อยๆนะครับถ้าเลื่อนทุกเลื่อนเราต้องขอแก้ข้อบังคับแก้รัฐธรรมนูญไปเลยเป็น60วันหรือ109 120วันหรืออย่างอื่นๆแต่ในเมื่อ ระบุมาว่า30วันแล้วเราก็ขอขยายแทบทุกกรรมาธิการเนี่ยผมคิดว่าก็ผมเห็นด้วยกับท่านสรชาติเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า ต้องขยายกันขนาดนี้เพราะว่าท่านอาจจะภารกิจเยอะนะครับแต่ก็มีกรรมาธิการ มีคณะสวุฒิสมาชิกหลายท่านเนี่ยท่านก็ว่างๆอยู่ไม่ได้เป็นกรรมาธิการคณะใดๆเลยก็แบ่งปันให้ท่านไปทำงานแล้วก็ ช่วยกำหนดวันเวลาไปเลยว่าภายใน30วันเนี่ยท่านต้องประชุม ถ้าไม่ได้ก็ต้องประชุมกันทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไม่เลิกนะฮะมันจำเป็นเหมือนกันไม่งั้นมันก็เลื่อนต่อไปเรื่อยๆมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะมันก็ทำให้เห็นว่าสวเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานเหมือนกันถ้าเขาเอาตัวชี้วัดมาจับเราปรากฏว่าเลื่อนแทบทุกอันเนี่ย อันนี้ผมว่ามันก็แปลกๆนะครับถึงจะเป็นก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ท่านเร่งการทำงาน ให้เต็มที่ให้มีประสิทธิภาพนะครับ ปล่อยให้ความไม่มีประสิทธิภาพนี้ไปอยู่กับหน่วยราชการที่จะมาชี้แจงก็แล้วกันแต่สวเนี่ย มีประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับ แต่การเลื่อนไปเรื่อยๆก็ทำให้มองเห็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีนะครับก็ฝาก ท่านสมาชิกนะครับแล้วท่านกรรมาธิการทุกท่านว่า ไม่จำเป็นก็อย่าเลื่อนนะครับแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็เลื่อนได้ไม่มีปัญหานะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านวุฒิพงศ์ครับ